แปลกแต่ก็จริงนะครับพี่น้อง กล้วย ต้นกล้วยน้ำว้า อันนี้คือต้นที่เราตัดช่วงหน้าแล้งเนาะ เพราะว่าหน้าแล้งต้นกล้วยคอมันหัก ก็เลยได้ต้องได้ตัดทิ้ง พอถ้ามาช่วงหน้าฝนมา เพิ่นก็ออกหน่อตรงที่ตรงเราตัดนี่แหละ ออกหน่อบ่พอ เพิ่นก็มาออกปี ครับ แล้วก็ออกหน่วย มีอยู่สามหวี มื้อนี้มาดูก็เริ่มใหญ่แล้ว เป็นตาได้กินหน่วยบ่ <laughs> พี่น้องเอ้ย เออ นี่ล่ะ ธรรมชาติเนาะ ช่วงหน้าแล้ง แห้งแล้งคัก พอแต่เข้าหน้าฝนมาเพิ่นก็ต่อหน่อ อืม ธรรมชาติสร้างอีหลี อันนี้คือป่ากล้วยน้ำว้าเนาะที่เราปลูกไว้ จะเข้าปีที่สามแล้ว อืม ความอุดมสมบูรณ์ ช่วงหน้าฝน ต้นกล้วยก็งามแหน่จักหน่อย แต่ถ้าช่วงหน้าแล้งก็คือว่านั่นแหละ เพราะดินข้างล่างเพิ่นบ่ดี มันเป็นดินด้าน ออนซอนแต่ต้นนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> เอา ถ้ารอเบิ่งผลผลิตเพิ่นเนาะ ว่ามันสิได้กินบ่ สามหวีที่เห็นนี่ เพิ่นออกมาได้สามหวีแค่นี้ล่ะ ก็เบิ่งแต่ว่าหน่วยที่เพิ่นออกมานี่มันจะอุดมสมบูรณ์บ่ เป็นตาสุกบ่ เป็นตาได้กินหน่วยสุกเพิ่นบ่ก็รอเบิ่งเนาะพี่น้อง เออ เอา คลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ